สวัสดีครับผม Jord Seaman ครับนี่เรือตกปลาอลู 23 ฟุต ตอนนี้เป็นตอนจบนะครับ เราจะนำเรือออกไปวิ่งนะครับไป test ทดสอบที่แม่น้ำบางปะกงเสร็จแล้วเราก็จะรีวิวด้วยสำหรับเรือลำนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นตอนจบทั้งรีวิวต้องทดสอบทั้งการวิ่ง ไปด้วยกันเลยครับ ครับอันนี้ก็คือ รางสมอ นะครับเป็นตัวล็อกสมอ ล็อกสมออย่างนี้เนี่ยก็คือไม่ต้องเอาสมอไปเก็บก็พักไว้ที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็วินดึงไว้ให้ตึงนะฮะมีรางนะครับ อันนี้ก็สำหรับผูกนะฮะผูกเชือกสมอเวลาออกทะเลวางสมอ นะฮะถ้า jigging ก็ลอยลำได้เลย อันนี้ก็เป็นราวกันตกเวลามายืนหัวเรือนะครับ จะยืนทำธุระไม่ว่าจะเฟี้ยงเบ็ด jigging casting ได้เลยนะครับ หรือมายืนเพื่อรับอะไรที่หัวสะพานได้เลยครับราวนี้ราวกันตกนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นสี two-tone นะครับ แดงแล้วก็เทาอ่อนนะครับ ให้เห็นด้านข้างนะครับด้านข้างนี้ก็เป็นกระจก เปิดปิดได้นะครับผมเอื้อมไม่ถึงตอนนี้ เอื้อมจากข้างล่างไม่ถึงต้องขึ้นไปเปิดปิดข้างบนถึงจะมีกำลังแขน นี่ครับที่เรียกว่า walk around ก็คือเราสามารถเดินได้อ้อมนะครับ อ้อม cabin ได้เลยนะครับ cabin นะครับโอเคผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับอันนี้ก็ให้เห็นเรือทั้งลำนะครับ เรือทั้งลำแบบ ก่อนดูข้างบนก็มาดูข้างหลังก่อนนะครับ เรือลำนี้ ทางลูกค้าสั่งมาว่าขอเป็นมีเครื่องสำรองด้วยก็เลยทำแท่นเสริมขึ้นมา เพื่อติดตั้งเครื่องสำรองนะครับ แท่นเสริมอันนี้ก็คือทำทีหลังนะฮะเพราะว่าถ้าทำก่อนมันจะติดกับอันนี้ลงตัวอันนี้ต้องเสริมขึ้นมาเลยต้องยื่นออกมาอีกเลยยึดน็อต4ตัวนะฮะให้แข็งแรง อันนี้ก็เครื่อง15แรงไว้เวลาฉุกเฉินเวลาออกกลางทะเลนะครับ ลำนี้ก็ใช้เครื่องตั้งแต่150ถึง250 300ก็ได้ถ้าใครจะใช้ อันนี้250นะครับ โอเคผมพาขึ้นข้างบน เป็นบันไดไปในตัวนะครับแล้วเป็นราวกันตกเวลาออกมาตกปลาท้ายเรือนะครับ บันได3ขั้นขึ้นข้างบนนะครับผมจะพาขึ้นนะครับอันนี้ก็ ตัวนี้จริงๆเป็นเปิดปิดได้นะครับเพื่อจะได้มานั่งหรือเดินข้ามได้สะดวกถ้าเราจะใช้เวลาเรือวิ่งเราก็ใส่ นะครับ นะฮะ โอเค ผมก็ไปที่นี่ครับ มีบันไดขึ้นนะครับขึ้นนะฮะแล้วก็เดินไป ได้รอบลำนะครับ นี่ฮะจะนั่งตรงนี้ก็ได้พิงกระจกก็ได้นี่หัวเรือนะครับ หัวเรือขึ้นมายืนพิงได้สบายนะครับ นะฮะนี่ ผมมายืนพิงให้ โอเคนะ นั่งสบายเลยเนี่ย เห็นไหมฮะ นั่งสบายยืนจิกกิ้งสบายไม่เสียวนะครับ โอเค นี่ก็รอบลำนะครับ ส่วนตรงนี้ก็สามารถนั่งได้นั่งพิงได้เป็นกระจกนะฮะ ไม่แตกแข็งแรงโอเคผมเดินมารอบนี้นะครับอ๋อ ก่อนไป ขอดูหลังคาหน่อยแล้วกัน หลังคาก็มี โซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ประมาณ 120-130 วัตต์นะสูงสุด max 130 วัตต์ ซึ่งชาร์จมาใช้กับ ไฟในเรือได้สบายเลยฮะห้องเหยื่อเป็นหรือปั๊มต่างๆนะครับ อันนี้ก็หัวรับดาวเทียมนะครับของการมิน ที่บนหลังคาเอาไว้จบเลยนะครับบนหลังคานี่แข็งแรงมาก ขึ้นมาทำงานอะไรได้นะครับ อันนี้ก็ ไฟจอดสมอนะครับไฟจอดสมอให้พับเก็บเพื่อจะเข้าที่จอดเรือได้ด้านว่างตรงนี้ก็สามารถติดเสาวิทยุได้นะครับ บนหลังคานี้สามารถขึ้นมานั่งทำกิจกรรมอะไรเบื่อๆก็ขึ้นมานั่งเล่นได้นะครับ นะมองไปที่หัวเรือโอเค อันนี้ก็เป็นทางเดินมีบันไดเหมือนกัน เหมือนสองฝั่งเลยนะครับ นี่ผมขึ้นมาที่กาบเรือเดินบนกาบเรือ กาบเรือก็ มาอีกทีนะครับ กาบเรือก็กว้างนะฮะ25 เซนกว่าๆนั่งได้นะครับ อันนี้ดูภายในนะครับ ภายในก็ มีหลุมให้นั่งได้สบายนะครับ นั่งเนี่ยนั่งพิงได้สบายนั่งคุยกันอะไรกันนะครับ โอเคตรงนี้ถ้าเปิดมาก็เป็นห้องน้ำ เคลื่อนที่ ใช้ได้เด็กผู้หญิงใช้ได้ อันนี้ก็เป็นช่องเก็บของ นะครับอันนี้ก็สามารถปิดแล้วเป็นเตียงนอนได้ นะอันนี้ก็เป็นช่องเก็บของอีกช่องนะฮะเก็บสัมภาระอะไรได้ พอปิดเต็มก็ เป็นเตียงเลยครับผมลองปิดให้ดูนะครับ โอเค ขาขึ้นก่อนนะครับ โอเคถือมือหนึ่งปิดมือก็ ปิดแล้วครับ กว้างนะครับ มีแฮตเปิดรับลมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ โอเค อันนี้ครับ เวลาเรือวิ่งก็ลมผ่านหรือจะนอนตรงนี้ก็มีลมนะครับ อันนี้ก็ service ง่าย friendly อุปกรณ์ต่างๆจริงๆมีผ้าปิดนะครับปิดอีกทีเป็นตีนตุ๊กแกปิด ลำนี้เนี่ยเดินไฟเรียบร้อยนะครับเราไม่เอาไฟลงใต้ท้องแล้วลำใหม่ๆเนี่ย เราไฟเดินบนนะเพราะลงใต้ท้องเนี่ยมีปัญหาเวลา service สายไฟจะสกปรกมากหรือไม่ก็แบบขาดโดนน้ำอะไรเงี้ยตอนนี้เราวางบนแล้วก็ใส่กรอบเราทำงานกันบนเรือใต้ท้องเนี่ยผมตัดทิ้งหมดเลยเดี๋ยวนี้เรามองเห็นข้างบนแกะเนี่ยแกะปั๊บก็เห็นนะสายไฟสายอะไรเห็นหมดเลยแล้วมันก็เป็นระบบเข้าไปจนถึงแบบนี่เลยแผงไอ้ control service ง่าย อันนี้ก็ <laughs> จริงๆแบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่2ลูกอยู่ตรงนี้นะครับ2ลูกนะครับแต่ว่าที่เอามาใช้ก่อนเนี่ยมันแบตเตอรี่เก่าโอเค แล้วก็ปิดล็อก อันนี้ก็เป็นห้อง service เปิดอ้าว่าเพื่อดึงสายแบตเตอรี่มาใช้ก่อนนะครับอันนี้เป็นสวิตช์ตัดแบตเตอรี่ตัวนี้ก็มาอยู่ใกล้ๆกับ แบตเตอรี่ล่ะ ใกล้เครื่องถ้าไปอยู่ไกลมากก็เปลืองกระแสไฟที่ต้องผ่านสายไฟนะครับอันนี้ก็ เป็นปั๊มต่างๆนะครับ ปั๊มสวิตช์ auto ปั๊ม1,100 500นะครับปั๊มท้องเรือดูดน้ำท้องเรือนะครับส่วน อันโน้นก็ ปั๊มห้องเหยื่อเป็นนะครับ โอเคในห้องนี้มี ปั๊มน้ำจืด นะฮะไส้กรองดักผงดักน้ำของเครื่องยนต์นะฮะมีท่อหายใจอะไรมาโผล่นี่สาย เกียร์สายคันเร่งสาย อะไรมาอยู่ตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมในการ service นะครับอ๋ออันนี้ก็ สายนี้ยืดได้นะฮะยืดได้ไปถึงหัวเรือ5 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมเปิดปั๊มก่อนนะฮะ รู้ที่ทำงานไหม อ๋อน่าจะตัว2เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ โอ้ใช้ได้ครับ โอเคเลยใช้ได้ครับ โอเค ถือว่าทำงานครบทุกอย่างนะครับ โอเคเก้าอี้ตัวนี้ก็ 2 in 1 ยืนขับก็ได้นั่งขับก็ได้ถ้านั่งก็โอลงนี้นะครับนี่ถ้านั่งขับสบายนะครับ เราอยากจะยืนก็แค่ยกนี่ขึ้นมาก็ยืนขับสบายนะครับ เก้าอี้ลูกค้าสั่งมานะฮะเบื่อเบื่อหันหน้าเอกเขนกมานั่งดูท้ายเรือดู วางเบ็ดไว้ว่าปลาจะกินไหมอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็หมุนกลับไป ได้นะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่นที่คอนโซลนะครับ คอนโซลก็อันนี้ก็ นะฮะ โอเค ครับนี่ก็เอาไปวางของกันหล่นอะไรได้ นะครับ GPS Sounder นะครับ แผงสวิตช์ winch นะครับสวิตช์ auto ปั๊มน้ำแผงสวิตช์ระบบไฟ แผงสวิตช์ระบบน้ำระบบปั๊มทั้งหมดนะครับอันนี้ระบบปั๊มทั้งหมดแล้วก็มี timer ห้องปลาเป็นนะครับอันนี้ก็ charger นะครับ charger จากแผงโซลาร์เซลล์แปลงไฟชาร์จมาเข้าสู่แบตเตอรี่แล้วก็ไปใช้ direct กับพวกปั๊มพวกหรือว่า ห้องเหยื่อเป็นนะครับ โอเคด้านคอนโซลนี่ก็นะฮะมี <laughs> เขาเรียกว่า กันของหล่นน่ะบางทีเราวางโทรศัพท์วางอะไรต่างๆเวลาขับเรืออยู่ในนี้บนพรมนุ่มๆไม่หล่นนะครับ ครับหน้าปัด วางของได้เคาน์เตอร์ฮะวางแก้ววางขวดได้ อันนี้กระจกก็ปิดเปิดได้สะดวกครับ นะเวลาเราใช้ไม่ฝนตกเราก็ปิดนะครับ โอเคนะฮะมีราวจับ ทุกที่นะครับราวจับเยอะ เรือนี้ราวจับรอบเลยครับนะฮะ มาเนี่ยข้างบนก็มี <laughs> ราวจับนี่ก็มีราวจับเยอะแยะเลยฮะ นะราวจับเพราะเรือต้องมีราวจับเวลาออกทะเลมีคลื่นเนี่ยนะครับตลอดนี่ก็ถือว่าเราจับได้เหมือนกันราวกันตกราวพิงนะครับไปจนถึงหัวเรืออ้อมไปจนถึงมาถึงท้ายเรือนะครับท้ายเรือก็มีราวจับ เรือนี้กว้างจากข้างหลังนะครับเพราะผมเน้นตกปลานะครับนี่ผมกล้องวายไม่พอ นะข้างหลังกว้างมาก เรือนี่กว้างมัน2.40 เมตรกว่านะครับมันตั้งเป็นโต๊ะ กลางนั่งล้อมวงทำอะไรได้เลยนะครับ ช่องเก็บของด้านซ้ายด้านขวาเหลือเฟือนะครับ ช่องเก็บของยาว นะครับ นะทั้งซ้ายทั้งขวานะมีช่องเก็บของนะครับ ตรงนี้ก็ห้องเหยื่อเป็นนะครับห้องเหยื่อเป็นก็นี่เป็นกระจกใส มองเห็นปลาเหยื่อเห็นหมึกว่ายน้ำน่ารักดีครับ ก็เปิด service ได้2ระบบนะครับนี่ผมตัดไว้ก่อน ตัดระบบหมายถึงว่าเป็น test เรือแล้วไม่อยากให้น้ำเข้ามาให้หนักเรือเปล่าๆ อันนี้ก็เวลาขึ้นลงก็เปิดปิดได้อ่ะมาลายมานี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าโต๊ะอเนกประสงค์หรือเขียงนั่นเองนะครับ ไว้ทำปลาหั่นเหยื่อแล่ปลาทำปลาเก็บ นะฮะห้องเหมือนโต๊ะไว้อเนกประสงค์ยิงอะจะวางโน่นวางนี่ได้หมดวางแก้ววางขวดอะไรได้ปักคันก็มีนะฮะอีก3ชุด นะครับข้างๆก็นี่วางเสียบมีดเสียบกรรไกร เสียบเหยื่อจิกอะไรตั้งเนี้ย ก็เขียงก็รอบน้ำลงก็มีรูระบายน้ำนะครับ รูระบายน้ำรูเนี้ยรูระบายน้ำลงไปออกนอกเรือเลยนะครับ เขียงก็เป็นเขียงแท้นะครับสามารถทำอาหารได้เลย นะครับสามารถถอดเก็บได้นะเขียงอันเนี้ย ถอดเนี่ยยกขึ้นมา2มือแต่ผมถ่ายมือจับมือนะฮะส่วนลิ้นชักก็ โอ้ลิ้นชักแน่นหน่อย เนี่ยส่วนลิ้นชัก ก็เกิดเปิดมาใส่ของได้เหมือนกัน อ๋อลิ้นชักฟิตมากคือกันหล่นนะฮะ คือฟิตก็ดีเวลาเรือวิ่งจะได้ไม่หล่นนะฮะ เก็บของได้ไม่งั้นของมีดเมิดหล่นอันตรายก็แน่นอย่างนี้ก็ถูกแล้ว โอเคมาพูดถึงกาบเรือ กาบเรือนี่นั่งได้สบายเลยเพราะว่ากว้างเกือบ30 เซนนะฮะยาวตลอดแนวไปจนโน่นจนกว่าจะถึงทางขึ้นเดินไปอ้อมหัวเรือมาอีกด้านนะครับตรงนี้ก็เป็นที่พัก เหยื่อจิกวาง ขวดแก้วน้ำ เครื่องดื่มอะไรได้หมดอันนี้ก็ที่ ปักคันนะครับที่ปักคันก็ยังใหม่ๆเลยยังไม่ได้แกะพลาสติกเลย โน่นแกะไปแล้วนี่ไม่ได้แกะให้ลูกค้าแกะเอง นะครับเหมือนกันยังไม่ได้แกะพลาสติก เรือใหม่ครับนะแก้วก็เป็น316นะฮะสามารถเอามาใช้งานได้เนี่ย เรือนี้กว้างมาก ฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ2หลุมนี้นะ น้ำจืดกับน้ำมันอันนี้น้ำจืดครับ น้ำจืดสีฟ้าน้ำจืด นะครับสีฟ้าน้ำจืด แล้วก็ปิดไว้ อันนี้น้ำมันครับ น้ำมันจะเป็นสีดำหรือสีแดงฝานะครับ อ๋อนี่สีดำก็คือน้ำมันมี เวลน้ำมันนี่300 ลิตรครับน้ำมัน300 ลิตร เดิมก็ประมาณ250 ลิตรแต่ลูกค้าสั่งเพิ่มอีก50 ลิตรเป็น300ก็มีรอยเชื่อมต่ออยู่ นะครับ ข้อดีของการเติมน้ำมันตรงนี้ก็ดีนะครับ ผมจะพูดให้ฟังในประสบการณ์ที่ผมทำที่เติมน้ำมันด้านข้าง พอน้ำมันเติมเต็มจากปั๊มน้ำมันเนี่ยท่อหายใจเนี่ยมันต้องอยู่สูงถึงหลังคาถึงจะพ้นในเรื่องของอันตราย ทีนี้ถ้าน้ำมันเต็ม บางทีเกิดการซึมรั่วเวลาเรือเอียงลงทะเลเนี่ยมันจะซึมและอันตรายลงไปที่ปั๊มท้องเรือนะครับผมก็เลยย้ายว่าต่อไปนี้ปั๊มน้ำมันอยู่ระดับ น้ำมันแล้วท่อหายใจอยู่สูงกว่าจะปลอดภัยที่สุดเติมเต็มแล้วก็ปิดแน่นคงไม่มีปัญหาก็เลยเติมตรงนี้ ง่ายด้วยนะเติมตรงนี้เนี่ยมันทำงานง่ายเวลาเรืออยู่กลางทะเลถ้ามีคลื่นเติมตรงนี้ยกถังขึ้นมาอะไรต่างๆเนี่ยยุ่งยากมากแล้วเรือมันจะเอียงเรือก็โยนถังก็มีโอกาสที่จะ คว่ำง่ายนะฮะน้ำมันหกง่ายถ้าอยู่ตรงนี้หกเช็ดได้ทุกคนช่วยกันได้ถ้าไปยืนเติมข้างเรือนะ มีปัญหา ทีนี้ถ้าเรามาอยู่ท้ายเรือก็ได้ท้ายเรือก็ได้เหมือนกันแต่ก็ยังสูงอยู่ก็ระดับเดียวกับ ด้านข้างเรือผมก็เลยเปลี่ยนวิธีว่าเติมตรงนี้ดีไหมแล้ว ระยะหลังนี่ผมจะเติมที่พื้นนะครับโดยเปิดฝา นะฮะถึงจะเดินไม่สะดุดนะฮะมันจะเดินโทษนะไม่สะดุดลื่นสบายที่พื้นนะครับ ที่ปักคันข้างละ3ชุดนะครับ ตรงนี้อีก3 6เป็น9ข้างบนอีก7นะครับ9 7เป็น16คันสบายเลยฮะลงไป4คน4 3 12 พูดถึงระบบไฟ ไฟนี่ก็คือได้ปรับได้ 2-3 ทิศทางไปหลังก็ได้ มาหน้าก็ได้นะครับ ปรับได้หมดนะอันนี้มันปรับได้โอ้เนี่ยช่างขันแน่นมาก เนี่ยปรับไปหลังมากลางแล้วก็มาหน้า ถึงจะไม่มาหน้าไฟตรงนี้ก็มีนะครับ ไฟเดี๋ยวผมเปิดให้ดูไฟตรงนี้อยู่ไหนเลย เนี่ย มีไฟนะครับ คือไฟ ทุกที่มีหมดนะฮะ ในเก๋งก็มีนะครับ เก๋งอยู่ไหนเอ่ย เนี่ยเก๋งก็ปิดได้เห็นนะ สว่างนะครับอันนี้สว่างมาก ดวงเล็กก็จริงแต่สว่างกลางคืน นะครับในเก๋งในห้อง ในเคบินนะฮะบนหลังคามีไฟ วินสมอหน่อยนะครับอันนี้วินสมอเนี่ยมันสองระบบนะฮะ ผมต้องนั่งนิดนึง นี่ก็คือเชือกนะครับด้านโน้นคือโซ่แต่ว่าเราเมืองไทยเราใช้เชือกมากกว่านะฮะ ใช้เชือกมีทั้งเชือกทั้งโซ่แต่ว่าเราพอใช้เชือกเราก็ลงมาด้านนี้ด้านนี้ก็เปิด นี่เป็นห้องสมอนะห้องใหญ่กว้างมากนะครับ ห้องสมอ นะเปิดปิดได้ เหยียบได้แข็งแรง นะครับแล้วก็อันนี้ก็ footswitch นะครับ สมอวินสมอนี่มี footswitch ขึ้นลงแล้วก็ ตรงนี้ก็ด้านในก็มี hand switch โอ้โอ้โอ้ผีเสื้อหลงเข้ามาได้ไงครับน่ารักดี มีไฟเขียวไฟแดงสองข้างนะครับ ของเรือ โอเค ผีเสื้อไปยัง โอ้ไปแล้ว ช่องนี้ก็เป็นช่องอเนกประสงค์นะเก็บเอกสารโน่นนี่นั่นนะครับ ไม่เปียกช่องนี้ก็ถือว่าติดวิทยุก็ได้เนี่ยเดินสายไฟเตรียมติดวิทยุไว้ให้แล้ว นะครับ ติดนี่เก็บเมื่อวาน ลูกค้าไหว้แม่ย่านางมีพวงมาลัยอยู่ด้วย นะครับ อันนี้ก็ up down นี่คือ winch อะ winch เนี่ยได้ยินเสียงก็ down ก็ นะฮะอันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำ auto switch นะฮะ ได้ยินเสียงพวกนี้ก็เป็นสวิตช์เกี่ยวไฟอันนี้ก็เกี่ยวกับ ปั๊มต่างๆนะ เกจวัดรอบเกจน้ำมันเกจความเร็ว จะเดินสายไฟก็เดินระบบ ซ่อนไปหมดนี่ก็เป็น junction อีกที่หนึ่งเราสามารถเปิดสวิตช์ได้
I let you in, but in one condition: no one here will ever tell a soul. I'll be your god in this messy catacomb. Follow my lead down this hole. The smoke down here will sting and burn, so cover up your eyes. Sooner than you know, we'll rise. Baby, I just wanna take you home. So lose the grip and make it on your own. Lady, you've got a claustrophobic mind, and I am not that favored kind. I just wanna take you home, so lose the grip and make it on your own. Lady, you've got a claustrophobic mind, and I am not the vagrant kind.
โอเค แล้วก็เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมนะครับ ฝากสับตะไคร้ขาไม่ต้อง <laughs> ให้ผมครบ 10,000 สักทีรอมานานแล้ว ไม่เสียตังค์นะครับ Subscribe ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ โอ้ยกมือไหว้ไม่ได้เลย
Baby, I just wanna take you home. So lose.